บิลเกตเมลินดาเนี่ยเอ้าจริงเมืองนอกไอ้ภาษีมันโหดนะคะ ฉันก็ไม่เคยใช้ E เนาะใช้ Chrome Google แต่ Windows อะไรของเธอเธอก็ขายได้ อันนี้ประสบความสำเร็จเนาะทั้งเรื่องส่วนตัวทั้งการทำงาน โดยไม่ต้องเรียนปริญญาตรีแล้วเราก็บอกไม่เห็นต้องเรียนเลย นะคะ <laughs> ไม่เห็นต้องเรียนเลยเนี่ยบิลเกตมาร์คซักเกอร์เบิร์กไมเคิลเดลนู่นนี่นั่นนะคะ เอาก็ โลกนี้มีคน 7,000 ล้านคนมีคนอย่างนี้กี่คนนะคะ ก็นับเอาดูแล้วค่ะ ถ้าจะเลียนแบบเขา นะคะเจฟเบซอสอเมซอนอเมซอนนี้เริ่มทำอะไรหลายอย่างแล้วเนาะทำ retail ทำอะไรประสบความสำเร็จ คนนี้ไม่ต้องพูดถึงอมตะนิรันดร์กาลนะคะ ตอนนี้ยิ่งดังเข้าไปใหญ่ ดิจิตอลทีวีใช่ไหมเวิร์กพอยต์ก็ พุ่งขึ้นมา อาจารย์นี่ติดงอมแงมเลยนะคะ The Masked Singer เนี่ย <laughs> ไม่เคยดูเอามาเนาะคิดว่า อีกาเป็นใคร ตอบไม่ถูก แล้วนี่ล่ะ คิดว่าใครจะเข้ารอบระหว่าง จิงโจ้กับหน้ากากทุเรียน อาจารย์ก็ว่าทุเรียน คิดว่าทุเรียนเป็นใคร มั่นใจแล้วเหรอโอ้ เนาะเห็นไหมมีคนเอาอยู่พอสมควรสตีฟ จ็อบส์อินทรานูยีนี่เป็นผู้หญิงเก่งมากที่มาคุมเป๊ปซี่ แล้วไม่ได้คือถ้าขายแต่น้ำดำคงแย่แล้วนะแต่นี้เธอก็เขาเรียก diversify ธุรกิจเนี่ยมีหลากหลายนะคะ ก็เป็นผู้หญิงเก่ง Howard Schultz นี่ Starbucks นะคะ ซึ่ง Starbucks เคยยิ่งใหญ่ แล้วก็ ร่วงลงมา Howard Schultz วางมือแล้วต้องกลับมา แล้วก็พลิกฟื้นเก่งมาก อันนี้เริ่มวางอีกแล้วนะคะ ทั้งหมดนี้ ก็ใช้ความสามารถการจัดการ อีกคนหนึ่งที่อาจารย์คิดว่า ไม่พูดถึงไม่ได้ในเมืองไทยคือพระเจ้าอยู่หัว ใช้การจัดการตลอดเวลานะคะ อันนี้เดี๋ยวเราลองดูว่าการจัดการคืออะไร เนาะทำอย่างไร แค่นี้ค่ะ management เมื่อเรามีการ manage เราต้องมีเป้าหมาย และเรา manage คือจัดการเพื่อให้มันบรรลุเป้าหมาย เพราะนั้น ชีวิตส่วนตัวการทำงานใช้การจัดการได้หมด อยู่ที่ว่าจะใช้ไม่ใช้ แล้วจัดการยังไงเพื่อให้บรรลุเป้าหมาย ไอแนวคิด หน้าที่การจัดการวิธีการมันก็เปลี่ยนไปเรื่อยๆค่ะณวันนี้เขาก็บอกว่า4ฟังก์ชัน4หน้าที่ของการจัดการก็คือถ้าคุณจะจัดการให้บรรลุเป้าหมายอย่างดีนะคืออย่างมีประสิทธิภาพประสิทธิผล effectiveness ประสิทธิภาพ efficiency และ effectiveness เดี๋ยวค่อยคุยกันว่ามันคืออะไรเนาะ คุณจะต้องวางแผนก่อนนะ หลังจากนั้นคุณจะต้องมีการจัดระบบหรือจัดองค์การ organizing planning organizing และเมื่อทำจริงคุณจะต้องใช้ทักษะในการ lead ความรู้ทักษะในการ lead คือ leading เพราะเราทำงาน กับคน ถึงแม้จะมีเครื่องจักรอุปกรณ์แต่ก็หนีไม่พ้นคนจริงไหม เพราะฉะนั้นเราจะ lead คนยังไงนะคะและต้องมีการควบคุมประเมินผลถ้าคุณทำครบ4อย่างนี้ คุณก็จะ เขาเรียกว่าเข้าใกล้เป้าหมายหรือบรรลุเป้าหมายอย่างมีประสิทธิภาพประสิทธิผล นาย ลุ่มลุ่มดอนดอน มาเรียนมทส.นะคะ ใช้ชีวิตไปวันๆนอนทั้งวันไม่ได้ว่าเรานะ <laughs> ไม่ได้ว่าการมีชีวิตเหมือนพิธีกร The Masked Singer ที่ดิฉันชอบมากนะคะ ลุ่มลุ่มดอนดอน เอาเงินพ่อแม่มาเรียน ลงทะเบียนไป6วิชาแต่ละเทอมเนาะ ก็ไม่สนใจไม่เข้าเรียนอาจารย์ที่ปรึกษาเรียกถามทำไมไม่เรียนอ๋อเรียกถามไม่ได้หรอกเพราะเธอจะไม่มาให้พบนะคะ ก็ไม่รู้ว่าหายไปจากสารระบบอย่างเงี้ย เรียนไปเรื่อยๆไม่เคยคิดเลยว่าจะต้องเกรดเท่าไหร่ไม่เคยตั้งเป้าหมายอันนี้เขาเรียกชีวิตมีการจัดการไหมคะ เพราะฉะนั้นชีวิตไม่มีเป้าหมายการทำงานไม่มีเป้าหมายไม่ต้องจัดการค่ะ คุณจะใช้มันก็ต่อเมื่อ คุณอยากจะบรรลุเป้าหมายคุณก็เริ่มมาคิดแล้วเฮ้ยจะจัดการยังไงดีนะคะ เป้าหมายในที่นี้ไม่ได้แปลว่าจะต้องเลิศเลอ perfect A ทุกวิชาหรืออะไร บางคนเฮ้ยเข้ามาเรียน4 ปีในมหาลัยมาหาเมียนี่ก็มีเป้าหมาย ติดตามผลตลอดปี1โดนเทไปแล้วไม่ได้ผลปี2โดนแย่งปี3จบปี4โหเวลาเหลือน้อยแล้วต้องเร่ง speed นะคะไม่งั้นไม่บรรลุเป้าหมายเธอก็ต้องจัดการเห็นไหมคะโอเคไหมง่ายๆแค่นี้แหละค่ะ เราจัดการทุกวันค่ะ เนาะเช่น ก่อนนอน คุณไม่ได้เขียนออกมาหรอกค่ะ คุณคิดในใจในสมองคุณเลยโดยอัตโนมัติว่า พรุ่งนี้ คุณจะนู่นนี่นั่นเช่นพรุ่งนี้จะตื่นกี่โมงคุณตั้งเป้าแล้วค่ะ เคยคิดไหม พอเช้าขึ้นมา ไม่บรรลุเป้าหมาย ถ้าจะบรรลุเป้าหมายต้องจัดการใช่ไหม มันเคย ไม่มีประสิทธิผลแปลว่ามันไม่บรรลุเป้ามันเคยไม่มีประสิทธิผลมาแล้วอยากเปลี่ยนเหลือเกินอยากจะจัดการให้ได้เพราะฉะนั้นคุณต้องเริ่มคิดวิธีจัดการเช่น ทำยังไงถึงจะได้ผลคะ เคยไหม เคยตั้งเป้าจะตื่นแล้วทำได้ ไม่เคยเลย ไม่เชื่อถามผู้หญิงดีกว่าเคยไหมคะ ใช้วิธีไหน ตั้งนาฬิกาปลุกที หรือไม่เห็นไหมคะคุณเริ่มจัดการแล้วเอาเครื่องมือมาใช้เห็นไหมคะหรือคุณไปซื้อนาฬิกาปลุกรุ่นใหม่เคยเห็นไหมคะถ้าคุณจะกดมันมันวิ่งหนีอ่ะพอนั้นมันก็จะกิ้งหนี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 ไปคุณต้องวิ่งจับมันทั่วห้องเลยอ่ะตื่นพอดีอันนั้นสำหรับคนขี้เกียจมากๆน่าจะเป็นพวก AI นะคะหุ่นยนต์ค่ะ เดี๋ยวค่อยดูรายละเอียดนะคะหรือบางที่ก็บอกเอาง่ายๆที่อาจารย์พูดมามันเป็นศาสตร์มันเป็น science มันเป็นทฤษฎีแนวคิดที่พิสูจน์ว่าการจัดการจะต้อง planning monitoring leading controlling นี่นะคะเพื่อให้บรรลุเป้าหมาย แต่พอไปใช้ในชีวิตจริงใครจะไปมัวนั่งคิดว่า มันเป็นอาร์ต เป็นศิลปะการจัดการเป็นศิลปะการทำงานให้สำเร็จโดยใช้คนอื่น <laughs> นี่หมายถึงคนผู้จัดการเคยใช้ไหมคะ ไม่ใช่เคยหลอกใช้ไหมคะนะคะเคยใช้ไหมคะอันนี้เรื่องจริงเพราะเมื่อคุณไปทำงานถึงระดับหนึ่งเนี่ยคุณไม่ได้ลงมือทำเองทั้งหมดหรอกค่ะคุณต้องทำผ่านคนอื่นเพราะฉะนั้นคุณต้อง manage ผ่านคน เขาก็บอกการจัดการเป็นศิลปะที่ทำงานให้สำเร็จโดยการ ดูคนให้ออกใช้คนให้เป็น นี่สุดยอดนะเหมือน ถ้าใครดูสามก๊กตอนนี้นะคะมีอีกคำหนึ่งก็คือ administration นะคะคล้ายกันค่ะ อาจารย์ว่าอย่างนี้นะคะ คำว่า management มาทีหลัง management เนี่ย มันจะเน้นการ เชิง science มันจะใช้ แนวคิดหลักการทฤษฎีอะไรอย่างเงี้ยค่ะเครื่องมือทางการจัดการมาใช้นะคะเช่นเราบอกว่าการจัดการทางวิศวกรรม เคยได้ยินไหมก็ใช้เครื่องมือแนวคิดทางวิศวกรรมมาจัดการใช่ไหม จะไม่ค่อยได้ยินคำว่าบริหารวิศวกรรมจริงป่ะ บริหารนี่จะเน้นแบบคุณมีทรัพยากรอย่างเงี้ยค่ะ ทรัพยากรเช่นเงินคนวัสดุอุปกรณ์เครื่องจักรเนี่ย ซึ่งมีจำกัดเนี่ยเอ๊ะคุณจะบริหารจัดการยังไงให้งานมันสำเร็จก็จะดูที่การใช้ทรัพยากรเป็นหลักเนาะเพราะฉะนั้นเดี๋ยวนี้ส่วนใหญ่ก็มีสองคำนี้นะคะ บริหารกับจัดการ นั้นจัดการกว้างกว่า เนาะบริหารธุรกิจก็เน้นในภาคธุรกิจไปเลยนะคะใช้ทรัพยากรธุรกิจ ให้มีประสิทธิภาพนะคะการบริหารก็จะธุรกิจก็จะเน้น ลูกค้าโอเคไหม นะทีนี้ เดี๋ยวเรามาดูเอางี้เวลาสอนเนี่ยเนื้อหาอาจารย์มันก็เนาะเข้าใจยาก อาจารย์ก็จะมีคลิปอะไรลองดูคลิปนี้ จะได้รู้จัก TED ด้วยมีใครเคยดู TED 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 Talk ทาง YouTube รู้จัก TED ไหมคะเคยดู TED เนาะ TED เนี่ยมันจะเป็นเวทีมี TED ในเมืองไทยด้วยนะคะเป็นลิขสิทธิ์เลยเขาจะมี TED กับ TEDx TEDx เหมือนจะ เล็กกว่าหรือไงเนี่ยก็จะเป็นเวทีที่แบบเอาคนที่ มีแนวคิดน่าสนใจอาจารย์จะไม่ใช้คำว่าประสบความสำเร็จในชีวิตไม่เชิงมีอะไรที่น่าสนใจหรือ น่าจะสร้างแรงบันดาลใจให้ผู้คนได้เอามาพูด สั้นๆ เด็กก็มีผู้ใหญ่ก็มีนักวิชาการก็มีนักธุรกิจก็มีเดี๋ยวอาจารย์จะ ให้ดู TED ของเด็กคนนี้ จริงๆอ่ะไม่ควรมีซับไตเติลไทยเนาะเพราะว่าเราก็เข้า AC แล้วเนาะ มันจะเป็นการสบประมาทพวกเราเนาะ แต่ก็มีศัพท์ไทยแต่จริงๆคุณควรฝึกภาษาเนาะ ดูซับไตเติลเป็น English อะไรเงี้ยตรงนี้ เคนเนตเนี่ยตอนนี้อายุ15ปีนะคะเขาขึ้น TED เนี่ย เขาตั้งแต่5ขวบ10ขวบ5ขวบเนี่ย เขาเนี่ยมีคุณปู่ซึ่งอยู่ดีเดินในสวนสาธารณะเนี่ยเราก็จำอะไรไม่ได้กระทันหันซึ่งมันน่าตกใจมากเนาะเด็กเล็กๆอ่ะต้องรับผิดชอบคุณปู่อ่ะก็คือโรคอัลไซเมอร์อันนี้โรคใหญ่เลยนะแล้วเขาบอกว่าทุก67 วินาทีคนอเมริกันจะถูกวินิจฉัยเป็นอัลไซเมอร์ภายในปี 2050 ผู้ป่วยจะเพิ่มเป็น3เท่านี่คือปัญหาของโลกเลยนะถ้าใครมี ญาติพี่น้องเป็นโรคนี้จะเข้าใจเลยเพราะว่าต้องเอาคนดีเนี่ยมาดูแลเยอะแยะมากมาย เด็กคนนี้นะคะอย่างที่บอกว่า4ขวบก็รู้และถึงความลำบาก อายุ15ปีก็เลยออกแบบถุงเท้าที่มีเซ็นเซอร์จับแรงกดของผู้ป่วย อัลไซเมอร์ว่าจะไป ออกไปที่ไหนหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยคนดูแลก็จะได้รู้ทันที อาจารย์ให้คุณดูคลิปเขานะคะเพื่อ ดูว่าการจัดการคืออะไรคุณรู้ความหมายแล้วเนาะเด็กคนนี้ใช้การจัดการไหมใช้ยังไง ทำไมถึงมาถึงจุดนี้ได้ก็คือบรรลุเป้าหมาย ระดับหนึ่งเนาะเป้าหมายที่ดีที่สุดไม่มีหรอกแต่เด็กคนนี้เขาบรรลุระดับหนึ่งเรามาดูพร้อมกันนะคะไม่กี่นาที ค่ะ หน้า TED อันนี้ไม่ใช่ YouTube เนาะเพราะฉะนั้นมันก็จะมีซับไตเติล เป็น volunteer เนี่ยสารพัดภาษาเลยค่ะรวมถึงภาษาไทยนะคะ อันนี้เดี๋ยวอาจารย์ ดูซิว่า อาจารย์ตั้ง ซับไตเติลไทยไว้ไหม ตั้งตรงไหนเหมือนตั้งแล้วไม่รู้